เล็กๆกับสิ่งลวงลวงรอริมทางเพียงหยดเล็กๆ เขาเป็นของคนอื่น
สวัสดีค่ะ
แค่ ใจ
พวกเราเป็นนักศึกษาการศึกษาปฐมวัยค่ะ
เขาเป็นของคน อื่นเขียนเอาไว้แค่เพียง
ในวันนี้ก็จะมานำเสนอสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนของปฐมวัยค่ะ
ของที่เขายืมมา แลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าขอ
นี่นะคะก็เป็นสื่อชิ้นแรกนะคะ เป็นสื่อเกี่ยวกับการให้เด็กนะคะได้ฝึกในการเขียนร่องอักษรนะคะค่ะ
เดี๋ยวไปข้ามเทียนะครับผมจาก นะฮะ
จะเป็นพื้นฐานในการเขียนหนังสือของเด็กๆนะคะให้เด็กได้เล่นกับสื่อค่ะ
ขอบคุณน้ำนะครับจากพี่ๆนะครับ
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ค่ะมีทั้งภาพประกอบนะคะ
มีพี่เขาขึ้นมาด้วยนะครับผมก็คือ
นี่นะคะ ก็จะเรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทย แล้วก็ส่งเสริมทักษะในการใช้ภาษาของเด็กค่ะ อันนี้เป็นการเรียนรู้ของตัวเลขค่ะ ด้านคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นตัวเลขให้เด็กได้เล่นนะคะ อันนี้เป็นคณิตคิดสนุกค่ะ ให้เด็กได้ฝึก จำนวนบวกเลขลบเลขค่ะ เพิ่มจำนวน แล้วก็ อันนี้ฝึกในเรื่องของการใช้ประสาทสัมผัสค่ะ ก็จะมีพื้นผิวต่างๆที่เราสร้างจำลองขึ้นมานะคะ มีทั้งผิวนุ่มผิวหยาบ หรือว่าจะเป็นผิวขรุขระนะคะ ก็จะใช้สื่อธรรมชาติมาประยุกต์ค่ะ และสื่อเหล่านี้ก็จะเป็นสื่อที่ให้เด็กได้มีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้านนะคะ ในการเล่นสื่อต่างๆค่ะ สื่อที่เราผลิตก็จะเป็นสื่อที่เราใช้ผ้านะคะ ปลอดภัย และก็เด็กสามารถหยิบจับสัมผัสได้ อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องของพายุหมุนนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นสื่อเกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นบิ๊กบุ๊กนะคะ ให้เด็กได้ดูภาพนะคะ ค่ะ เป็นภาพที่เราเขียนเองนะคะ เพราะเด็กวัยนี้จะยังอ่านหนังสือไม่ได้แต่เขาสามารถเรียนรู้โดยการดูสื่อบัตรภาพนะคะ เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ผลงานจากการประดิษฐ์ค่ะ เป็นกระดาษนะคะ เอามาพับกระดาษนะคะ
อ้าวแล้วก็ใครจะพูด ใครจะพูด อ่า ก็ พูดว่า อ่าการเรียนสาขานี้ พอสำเร็จการศึกษาแล้วนอกจากประกอบวิชาชีพครูแล้วประกอบประกอบอย่างอื่นได้ไหม มีไหม
เปิดเนอร์เซอรี่อะไร
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
เช่นการเปิดเนอร์เซอรี่ค่ะ แล้วก็
อ่าอ่าโอเค
การออกแบบ
อ่าโอเค
การทำอาหาร
หอมหอมไหม
อะไร
ต้องต้องต้องเกริ่นก่อนนะอ้าว
ได้ค่ะเขาคิดว่า คนเดียว แบบ อ่ะรีบพูดค่ะ
เมื่อ
ด้วยกันได้ไหม
อ่าได้เมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขานี้สามารถประกอบวิชาออกไปนอกจากเป็นครูอาครูอาจารย์แล้วแล้วเป็นอะไรได้อีกก็เป็นเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรนะเดี๋ยวนะ
อ่าได้
โอเค
ค่ะ เมื่อจบการศึกษาการศึกษาปฐมวัยนี้นะคะ อาชีพนี้เนี่ยสามารถที่จะนำไปเป็นอาชีพอะไรได้บ้าง อันแรกเลยก็คืออาชีพครูแน่นอนเลยนะคะ อาชีพที่สองก็คืออะไรคะ ออกแบบค่ะการออกแบบ
การออกแบบค่ะแล้วก็จะมีการทำอาหารนะคะ เพราะว่าเราได้เรียนเกี่ยวกับการทำอาหารเด็กค่ะ แล้วก็การที่เราเอ่อแล้วก็จะมีการไปเปิด
เนอร์เซอรี่ค่ะ
เป็นแบบเนอร์เซอรี่แบบเนี้ยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เราก็สามารถเย็บผ้าได้ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถประกอบอาชีพเย็บผ้าได้เองค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ